สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามช่องข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆเลยนะคะ เกือบจะสองเดือนแล้วเนาะ วันนี้ก็มาตามสัญญานะคะ เคยสัญญากับเพื่อนๆไว้ว่า จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าข้าวมันไก่สองร้อยกล่องนะคะ ใช้ข้าวสารเท่าไหร่ ใช้ไก่ไปกี่โลนะคะ ก็คือได้สัญญากับเพื่อนๆไว้นานแล้วว่าจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าใช้ข้าวไปเยอะแค่ไหน วันนี้ก็ ถือโอกาสนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหลังจากที่เราก็ไม่ว่างที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ วันนั้นที่เราทำข้าวนะคะ ทำข้าวมันไก่ส่งให้กับลูกค้าสองร้อยกล่อง เราใช้ข้าวไปทั้งหมดสิบหกกิโลนะคะ สิบหกกิโลนี้เราทำได้ทั้งหมดประมาณสองร้อยแปดกล่องนะคะ ซึ่งข้าวหนึ่งกิโลนะคะ ที่เราทำในวันนั้น ก็ หนึ่งกิโลก็คือทำได้ประมาณสิบสามจานนะคะ สิบสามจานก็คูณด้วยสิบหกรวมแล้วก็ประมาณสองร้อยแปด แปดจานนะคะ เผื่อขาดเผื่อเหลือเนาะนิดหน่อย เพราะว่าวันนั้นลูกค้าสั่งมาสองร้อยกล่อง ส่วนไก่นะคะ เราก็ใช้ไก่ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้ากิโลนะคะ อ่า วันนั้นที่เราใช้เราใช้เป็นไก่น่องสามนะคะ น่องสาม หมายถึงว่าไก่สามน่องต่อหนึ่งกิโลนะคะ ก็เป็นน่องขนาดใหญ่นะคะ สามน่องต่อหนึ่งกิโล ก็คือสามน่องนี้เราก็จะสับได้ประมาณเจ็ดจานนะคะ รวมๆแล้ววันนั้นนะคะ เราก็จะ ไก่ยี่สิบเก้ากิโลก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามจานนะคะ ก็เผื่อขาดเผื่อเหลือนิดหน่อยนะคะ ส่วนถ้วยที่เราใช้นะคะ ถ้วยที่เราใช้ในการตวงข้าว ก็อันนี้เป็นถ้วยขนาด สี่จุดห้า นะคะ เพื่อนๆ หรือใครอาจจะ บางคนอาจจะใช้ถ้วยเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าที่ร้านเราก็จะใช้ไซส์นี้เลยนะคะ เป็นถ้วยเดียวกับถ้วยน้ำซุปที่เราใช้อยู่ที่ร้านนะคะ ขนาด สี่จุดห้า นิ้วนะคะ มีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะว่าทำข้าวมันไก่สองร้อยกล่อง ข้าวมันไก่หน้ามอมีวิธีหุงข้าวแบบไหนนะคะ ก็คือข้าวมันไก่หน้ามอใช้หม้อทั้งหมดสามลูกนะคะ เพราะว่าปกติที่ร้านเราจะมีหม้อสำหรับทำข้าวมันไก่อยู่แล้วสามลูกนะคะ เอาไว้หุงสลับสับเปลี่ยนนะคะ แต่พอมีออเดอร์ลูกค้าเข้ามาเยอะขนาดนั้นนะคะ เราก็จะหุงทีเดียวพร้อมกันเลย หม้อที่เราใช้นะคะ ที่ร้านปกติแล้วก็จะเป็นหม้อขนาดห้าลิตรนะคะ ซึ่งหม้อห้าลิตรนี้จะหุงข้าวได้สูงสุดสี่กิโลนะคะ แล้วก็หุงทั้งหมด อ่า สี่หม้อนะคะ ก็คือว่าหุงไปก่อนรอบแรกสามหม้อใช่ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็ตัก ทำข้าวมันไก่ออกไปนะคะ แล้วหลังจากนั้น เราก็ล้างแล้วก็หุงต่ออีกหม้อหนึ่งรวมทั้งหมดเป็นสี่หม้อนะคะ ส่วนวิธีคำนวณนะคะ ง่ายๆเลย ข้าวหนึ่งกิโลข้าวมันไก่หน้ามอจะทำได้ประมาณ สิบสาม กล่องนะคะ ซึ่งถ้วยที่เราใช้ก็ ขนาด สี่จุดห้า นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ บางร้านบางคนอาจจะทำได้มากหรือน้อยกว่านี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับข้าวมันไก่หน้ามอเองใช้ถ้วยขนาดนี้นะคะ ทำออกมาได้ สิบสาม กล่องนะคะ ต่อข้าวหนึ่งกิโล ข้าวหนึ่งหม้อ หม้อห้าลิตรนะคะ หุงได้สี่กิโล อ่า คำนวณออกมาแล้วได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง กล่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราหุงข้าวสี่หม้อทั้งหมดนะคะ สิบหก กิโล ได้ข้าว อ่า มันไก่มาทั้งหมด สองร้อยแปด กล่องนะคะ และนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆที่ อ่า อยากที่จะทำข้าวมันไก่นะคะ อยากที่จะลองทำ ก็ลองเริ่มจากหุงข้าวแค่หนึ่งกิโลดูนะคะ อย่าเพิ่งทำเยอะเนาะ ก็ลองหุงข้าวหนึ่งกิโลดูก่อน ลองทดสอบ ลองหุง ลองทำดูว่าทำออกมาแล้ว หน้าตาข้าวมันไก่ของเราเป็นยังไงนะคะ ก็ค่อยๆปรับนะคะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆทำ ค่อยๆเรียนรู้ อ่า ทีละขั้นตอนนะคะ ค่อยๆ ทำไปทีละนิดนะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาดีเองนะคะ และนี่ก็เป็นแนวทางนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองศึกษานะคะ สำหรับข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ก็อยากจะนำเสนอข้อมูลหรือว่าเก็บความรู้นิดๆหน่อยๆที่ข้าวมันไก่หน้ามอมีอยู่นะคะ อยากจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ แต่ว่าด้วยเวลาและโอกาสในบางครั้งข้าวมันไก่หน้ามอเองก็ไม่มีเวลานะคะ จริงๆอยากจะอัปเดตให้เพื่อนๆ เรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่มีเวลาเนาะ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่รอติดตามคลิปของข้าวมันไก่หน้ามอ แต่ว่า นานๆจะได้อัพคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ข้าวมันไก่หน้ามอเองจะพยายามนะคะ อัพคลิปบ่อยๆนะคะ ยังมีอีกหลายคอมเมนต์เลยที่เพื่อนๆสงสัยแล้วก็ถามเข้ามาเกี่ยวกับวิธีการหุงข้าวมันไก่ทำข้าวมันไก่นะคะ หลายๆขั้นตอนคืออยากจะ อยากจะเผยแพร่ให้เพื่อนๆ อ่า ได้รู้นะคะ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เผื่อที่จะใครบางคนอาจจะกำลังลองที่จะฝึก ฝึกที่จะทำข้าวมันไก่อยู่นะคะ ก็ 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 ฝากติดตามร้านข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ และเป็นกำลังใจให้กับข้าวมันไก่หน้ามอ เพื่อที่จะ ทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตาม สำหรับวันนี้คงต้องบอกลาเพื่อนๆไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ